สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Crystal นะครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมได้เอาชนะโรงยิมลำดับที่ 2 แห่งภูมิภาคโจโตะนะก็คือเนี่ยโรงเรียนอะไรวะโรงยิมเมือง Azalea Town นะผมก็เอาชนะบัคซี่นะผมก็ นะหัวหน้ายิมธาตุแมลงนะก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะบัคซี่นะก็คือเป็น ผู้เชี่ยวชาญธาตุแมลงนั่นเองนะผมก็วันนี้นะเราจะมาตะลุยต่อกันเลยนะผมซึ่ง เนี่ยทุกคนน่าจะจำได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางไปสู่ป่านะ Ilex Forest นะไปเราไปลุยกันเลยนะวันนี้เราจะมาลุยป่ากันนะ ก็ EP ที่แล้วนะผมลองไปคุยกับคนในอะไรนะ คนในเตาหลอมเอ้ยไม่ใช่ในเตาหลอมในบ้านที่หลอมถ่านน่ะเขาบอกว่า ลูกศิษย์ของเขายังไม่กลับมาเลยนะจากป่า Ilex Forest เนี่ยแหละฮะไหนลองคุยกับคุณยายคนนี้ดิ ป่านี้ ถูกเฝ้าดูแลโดยProtector คือผู้พิทักษ์ป่า พยายามอย่าสร้างปัญหาครับผมไหนไปดูซิ Ilex Forest นะโอ้โหดูหลอนๆนะเนี่ยอย่าลืมเปิดทีมให้ทุกคนดูก่อนนะก็ ทุกคนผมลืมบอก EP ที่แล้วนะไข่โปเกมอนผมฟักแล้วนะออกมาเป็นไอเนี่ยโทเกปี้นะไอไข่น้อยตัวเนี้ย นี่น้องน่ารักมากเลยแต่ปัญหาเลยคือน้องไม่มีท่าโจมตีนะเพราะฉะนั้นถ้าผมจะ อัพเวลมันนะผมต้อง ใช้วิธีแบบ ส่งมันไปอยู่ใน Battle เสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นตัวที่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะโปเกมอนได้ แล้วก็ผมจะเอานกตัวนี้นำหน้านะเพราะว่าไอเม่นไฟของผมมาตอนเนี้ย เลเวลสูงปีดปีดปีดเลยตอนนี้นะโอเคมาเรามาลุยกันดีกว่านะ ไหนดูซิเขาบอกว่าอะไรเอ่ย โอ้ตายหัวหน้าฉันต้องหัวร้อนแน่ๆเลย The Farfetch'd หรือชื่อญี่ปุ่นผมจำไม่ได้อะไอ้นกถือต้นหอมอะคาโมเนกิป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ตัดต้นไม้ตรงเนี้ย เพื่อไปทำถ่านไม้อะหนีจากฉันไปอะ ฉันหาใน Ilex Forest แบบนี้ไม่ได้หรอก มันใหญ่ไปมืดไปแล้วก็น่ากลัวเกินไปสำหรับฉัน แสดงว่าผม โอ้โหที่นี่มีโปเกมอนป่าเหรอ เอ้ยอะไรอะ เวโนเนตโอ้โห เจอแมลงประหลาด ไปเลยนกเอี้ยงตอนแรก มันไม่ใช่นกเอี้ยงปะอย่าตายนะโอ้เหือ โหถ้าป่านี้มีแต่ธาตุแมลงผมบอกเลยว่า เอ้ยไอ้นี่ปะเนี่ย นี่โปเกมอนที่หายไป Farfetch'd ร้องว้า นกหนีไปแล้ว เอ้ยมานี่โอ้โหเฮ้ย เจอตัวอะไรอีก ออดิช แม่มีโปเกมอนพืชกับแมลงอย่างงี้บอกเลยว่าทั้งนกแล้ว ทั้งนกตัวนี้แล้วก็เม่นไฟของผมอ่ะบอก <laughs> เลยว่าเราจะมาเยี่ยมบ่อยๆ อู้ critical hit เราจะมาเยี่ยมบ่อยๆเลยในการปั่นเวล มานี่ไอ้นก ฟึบกดแล้ว เอ้ยมันหนี เฮ้ยทุกคนมันหนีอ่ะเอ้ย ผมน่าซื้อ repel เนาะ <laughs> ออดิชอีกแล้ว เดี๋ยว ไปเลยสเปียโร แจ็คสเปียโร <laughs> ไม่ใช่แจ็คสเปโร่นะ แจ็คสเปียโร กัดมัน ไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่กัด มันคือจิก ไหนผมเช็คที่ผมมี repel ป่ะเนี่ย โอ้มี5อัน โอเค ใช้เลยดีกว่า ผมขอไม่สู้โปเกมอนป่านะ ผมจะจับไอ้นกตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยว เอานี่มา อู้ revive ของดีนะ ไว้ฟื้นคืนชีพโปเกมอนได้ ภารกิจผมคืออะไร ต้องต้อนนกตัวนี้กลับไปเหรอ เนี่ย ไป นั่นแหละ ไป มันจะเดินไปไหนต่อ เอ้ย ทำไงอ่ะ ไปทางนี้ไหม ไป นั่นแหละ ต้องไปทางนั้น ไปหาเจ้าของแกเลย ไป เอ้า มันชนต้นไม้ ไป กลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนดูดิ ว้าว ขอบคุณมากเลย โปเกมอนของหัวหน้า ฉันนี่ไม่ฟังคำสั่งฉันเลย เพราะว่าฉันไม่มีเข็มกลัดยิม อ๋อ ใช่ที่บักซี่บอกว่า เข็มกลัด Hive Bat ของเขาอ่ะ มันจะทำให้โปเกมอน เคารพเราได้จนกระทั่งเลเวล 30 ถ้าเลเวลเกิน 30 แล้วเรายังไม่มีเข็มกลัดอันอื่นนะ มันจะไม่เชื่อฟังสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราสั่งมันอ่ะ พูดง่าย ไอ้นกเนี่ย นี่กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะ อย่าหนีออกไปในป่านี้อีกนะ ฉันรู้ว่าป่านี้มีธาตุแมลงกับธาตุพืชเนี่ย ซึ่งแกน่าจะชอบอยู่แล้วอ่ะ ไหนดูสิ คาโมเนกิหรือป่า Farfetch'd เนี่ยของฉัน นายหา ให้พวกเราเหรอ เยี่ยมเลย ถ้าไม่มีมันนะ เราคงตัดต้นไม้เพื่อ ทำถ่านไม้ไม่ได้หรอก ขอบคุณมากเลยหนู และตอนนี้ฉันขอบคุณเธอยังไงดี อ๋อ รู้แล้ว ฉันให้นี่แล้วกัน นี่แหละฮะ HM01 นะ ถ้าคัดนะ เยี่ยมเลย เนี่ยแหละ HM ท่าคัด สอนให้กับโปเกมอนเพื่อตัดต้นไม้ต้นเล็กๆได้ และแน่นอนว่านายต้องมีเข็มกลัดยิมของเมือง Azalea Town ใช่เรามีแล้วไงแต่ปัญหาเลยคือใครเรียนได้ ไหนไปดูคัดนะใครเรียนได้เอ่ย ทั้งทีมผมมีใครเรียนได้ เบลสเปราเรียนได้เยี่ยม นั่นแหละผมไม่อยากสอนให้เม่นไฟผมนะเพราะว่า ไอ้ธาตุ ไอ้ก็คือผมต้องมีโปเกมอนที่แบบ เรียนแต่ HM โดยเฉพาะเลยเพื่อให้เกมนี้ง่ายขึ้น นะเพราะว่าจะได้ไม่ให้ท่าของโปเกมอนน่ะ โดนแย่งที่โดยไอ้ท่ากากๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นคาร์ดเบส power มันน้อยนะ นั่นแหละตัดต้นไม้ไปแล้วก็นี่คืออะไร Ilex Forest Shrine เป็นเหมือนศาลพระภูมิเล็กๆอ่ะ ในป่า มันสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติ ต่อ ผู้พิทักษ์ป่า Repel หมดเลยและ ผมจะลองเดินดูอีกหน่อยดิ เอ๊ะนั่นไงเจอเลย สรุปเลยคือมันอู้ไซดัก ว้าวเป็ดน้อยอันนี้อีกแล้วโอ้ผมอยากใช้ไซดักเหมือนกันนะ อย่าตายอย่าตายอย่าตาย อุ้ย critical hit โอ้ย โอเค crit อันนี้ทำผม crit มากจริงๆนะเนี่ยโอเค ไหนดูดิ Ilex Forest มัน เต็มไปด้วย <laughs> ต้นไม้เยอะเกินจนทำให้เรามองไม่เห็นท้องฟ้า โปรดระวังไอเทมที่อาจจะ ตก สูญหายได้พูดง่ายเลยคือระวังไอเทมตก คือป่านี้ที่มันมืดๆเพราะว่าต้นไม้มันโต แบบสูงมากจนกระทั่งมันปิดท้องฟ้าหมดเลยคือพูดง่ายตอนกลางวันกลางคืน เป็นแบบนี้หมดซึ่งตอนนี้ผมอัดตอนกลางคืนนะ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหมอู้โปเกบอล ไม่ใช่โปเกบอลคือเราเห็นโปเกบอลในป่าเนี่ยเราจะเก็บไอเทมทันที ตะกี้เจอไซดักอะตะกี้แบบ น่าจะเป็นของ ขอไซดักไซดัก ไซดัก ไม่เอาออดิช คือข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือไอ้พวกเนี้ยเราสามารถ จัดการมันได้ง่ายๆเลยเพราะเรามีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุบินนะ แต่ว่ากำจัดธาตุพืชธาตุแมลงได้ง่ายๆเพื่อแบบอันเนี้ยคือแบบแหล่งสวรรค์แห่งการปั่นเวลเลยของโปเกมอนผมนะ เจออีเตอร์เอาไว้เพิ่มPP หรือว่า PowerPoint ให้กับการ ท่าหนึ่ง เอ้ย ผมน่าเดี๋ยวผมยังไม่ใช้ Repel ดีกว่าเก็บ เอาไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเจอโปเกมอนสำคัญ ผมว่านะไอ้ไซดักน่าจะหายากอยู่และผมดันหาเจอโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยไง ตอนนี้คือมีตัวที่ตีเบากว่านี้ไหม คือผมอยากจับอะมีโปเกมอนหลายตัวเลยที่ผมอยากจับแต่ว่าโปเกมอนผมดันแข็งแกร่งเกินไปอะ ฉันทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ฉันเขย่าต้นไม้โดยใช้ท่าหัวโขกอะ headbutt มันสนุกดีนะ นี่นายลองดูสิ โอ้โห TM02 ท่า headbutt นะ ชนต้นไม้ด้วย headbutt บางทีโปเกมอนที่นอนอยู่อาจจะร่วงลงมาได้ ผมยังไม่สอนท่า headbutt ให้ใครดีกว่าตอนนี้ ไหนดูซิตัวอะไรเอ่ย ออสดิชิกแล้ว ผมว่าผมฉีด Repel ก่อนดีกว่าเนาะ เอาจริงผมไม่ค่อยอยากใช้ Repel อ่ะเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมใช้ Repel อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นในถ้ำแต่ว่าอันนี้มันเป็นป่า แต่ป่านี้ก็โปเกมอนเยอะเหมือนในถ้ำเลยนะ ถ้า Fury Attack ก็ใช้ได้อยู่เพราะว่ามันตีได้หลายครั้งแต่ว่า Base Power มันน้อย ถ้าหากมันตีโดนแค่2ครั้งอ่ะฉีด Repel หน่อยแล้วกันนะ ฉีดไว้ก่อนเดี๋ยวโปเกมอนป่า มีตอนไหนมั่งเดี๋ยวผมจะมาล่า น่าจะล่าหลังไมค์อ่ะเพราะว่า EP นี้น่าจะไม่มีอะไรเลย อู้มีคน อ้าว <laughs> แม่อย่าแอบย่องใส่ฉันดิ นายทำให้โปเกมอนฉันหนีไป อ้าวโอเค สรุปคือเราไปหาเรื่องเขาอีกแล้ว <laughs> อู้เป็น นักจับแมลง ดูนี่มีตัวละ Lady Bird ปิ๊ก <laughs> เจ้าเต่าทองน้อย ใช้เป็กจิกจิก โอ้โอ้ critical hit อีกแล้ว <laughs> แม่ เราโชคดีกับ critical hit นะเนี่ย หลายรอบเลยต่อไปพารัสโอพารัสนี่ ใช้นกนี่เลย นอกจากว่ามันแพ้ไฟสีเทาแล้วมันแพ้บินสีเทาด้วย นัดเดียวจอด นั่นแหละ เยี่ยม เยี่ยมนะ ฉันไม่เคยเห็นโปเกมอนตัวนั้นมาก่อนเลยนะ ไหนดิมีอะไรอีก ทางออกแล้ว เอ้ย อะไรอะ Butterfree โอ้เขามี Butterfree ด้วยไหนดูดิคนนี้เขาว่าไง เธอได้เห็น อะไรนะศาลผมใช้คำว่าศาลอย่างเดียวไม่ใช่ศาลพระภูมิศาลที่ตั้งไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้พิทักษ์ป่าไหม มันคอยดูแล ป่า มา หลายชั่วอายุคนแล้ว ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นโปเกมอนธาตุพืชแน่ๆ ซึ่งผู้พิทักษ์ป่าตัวนี้ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ โปเกมอนมายาตัวเดียวของ Generation 2 อ่ะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าใครว่าตัวไหนนะฮะ และที่สำคัญตอนผมคอสเป็นโกเนี่ย ผมเคยถือตัวนี้ด้วย ผมบอกใบ้ประมาณนี้แหละฮะ ผมยังไม่บอกชื่อตัวนะ ลองดูดิ โอ้ที่รัก น้องกำลัง อะไร เก็บข้อมูลในโปเกเด็กอยู่เหรอ มันน่าจะยากนะ ถ้าหากโปเกมอนมันไม่ปรากฏอะลองใช้ TM อันนี้ดู ได้ท่าอะไรอีกแล้วเนี่ย TM 12 คือท่าอะไรอะ ท่า Sweet Scent อ๋อ เป็นท่าเพื่อแบบล่อโปเกมอนออกมา ซึ่ง ผมว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่อะโอ้ ผมออกมาอยู่นอกหญ้าแล้ว Trainer Tip Berry Tree ต้นไม้ที่มีเบอร์รี่จะ มีเบอร์รี่ใหม่ๆงอกออกมาบนต้นทุกๆวัน เราต้องจำว่าต้นไม้ต้นไหนมีเบอร์รี่ชนิดไหน โอเค ได้ผมมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เทรนเนอร์เยอะอยู่นะเนี่ย ผมว่านะ EP เนี่ยผมตะลุยIlex Forest แล้วเนี่ย ผมจะเดินทางไปเมืองอื่นเลย ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่าเหมือนกับที่บอกผมไม่ได้เล่นภาคคริสตัลมาเกิน 10 ปีแล้วอะโอ้โห มี 4 ตัว เล่นคลิปไหม ดูดิ เลเวลน้อยไหม เลเวล 7 เล่นคลิปฮะ โอเค Repel หมดฤทธิ์แล้ว โอเค ไม่เป็นไรเพราะว่าเราออกมาจากป่าแล้ว ฉันได้โปเกมอนกลับมาจาก daycare เออเนี่ยมีแบบบริการรับเลี้ยงโปเกมอนด้วยอ่ะ อู้ โปเกแฟนแหมเราเองก็เป็นโปเกแฟนเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ Snubbull อันนี้เป็นหมาหรือเปล่าเนี่ย บูลด็อกกรูกรูFury Attack จิ้มจิ้มจิ้มหนึ่ง จิ้มจิ้มจิ้มสอง จิ้มจิ้มจิ้มสามโอเคสามครั้ง อะไร Scary Face โอ้โหลด speed เอางี้ผมเปลี่ยนตัวดีกว่าวะไอ้นี่ไม่น่าไหวแล้ว ไปเลยเม่นไฟ ไบโอกัด ใช้ Ember เยี่ยม โอเคเรียบร้อย อู้ได้มา1,000 กว่า เอางี้เพื่อความ safe ผมเอาเม่นไฟนำหน้าแล้ว นกผมไม่น่าไหวแล้วอ่ะ ไหนมาดูซิเทรนเนอร์มีอีกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เยอะมากดักผมทุกที่เลยนะเนี่ย มาเลย ไม่รู้นะแกจะมีกี่ตัว สองตัว ตัวอะไรเอ่ย ตัวแรก แมนคี ลิง ลิงหน้าหมู พ่นไฟ เออ ผมอยากได้ท่าต่อสู้เหมือนกันนะ เอาจริง อันนี้ต่อไปคือดิกเลต ดิกเลตไอตุ่นตัวน้อย โอ้น่ารักมากเลยและอีกอย่างหนึ่งคือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมดิกเลต ชื่ออังกฤษอะดิกเลตแต่ชื่อญี่ปุ่นอะดิกด้าต่างกันนิดเดียวแต่ไอร่างวิวัฒนาการอะดักทริโออันเนี้ยเหมือนกันชื่ออังกฤษกับญี่ปุ่นเหมือนกัน คือแบบ ดิกด้าดิกเลต ต่างกันยังไงอะ <laughs> นิดเดียวเอง แต่ก็นะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเอาจริงนะทุกคนเหมือนกับที่ผมบอกว่าผมเล่นเกมมากกว่าดูแอนิเมะอยู่แล้วเกี่ยวกับโปเกมอนอ่ะทำให้ผมรู้ชื่อ อังกฤษอะมากกว่าชื่อญี่ปุ่นมากเพราะว่าถ้าเป็นชื่ออังกฤษอะ9 generation อะผมว่าผมน่าจะรู้แทบทุกตัว แต่ชื่อญี่ปุ่นอะผมน้อยมากเลยถ้าผมไม่ดูแอนิเมะผมจะไม่รู้เลย ตัวต่อไปบอบาซอฟูชิกิดาเนะนะไอ้กบตัวนี้มาด้วย พ่นไฟ เค ตายไปแล้ว2ต่อไปฮอปปิบเดี๋ยวนกผม เลือดน้อยอะแต่ว่าผมจะให้มันออกมาสู้บ้าง เพราะว่าไอตัวทั้งหมดที่มันโผล่มาเนี่ยแพ้พืชหรือแพ้บินหมดเลย จิกมัน เยี่ยม โอ้โนฉันชนะไม่ได้เลยโอเคไหนมาดูซิใกล้ถึงเมืองใหม่ยังเนี่ย ไหนดิตรงนี้คืออะไร daycare โอเคมีบริการ daycare นะก็คือรับเลี้ยงดูแลโปเกมอนให้ คนนี้คือใครอ่ะ เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วผมเดินไปแล้วเขาไม่ตกใจอ่ะ เฮ้ยเขาเป็นตำรวจ <laughs> เดี๋ยว ไหนดิเขามีอะไร Growlithe โอ้แน่นอน ตำรวจต้องมีหมาเป็นสุนัขตำรวจ โอเค Quick Attack โอ้เลือดลดไม่เยอะว่ะรอเฮ้ยมันไล่มันคำรามไล่ผมออก เอามันเอาหมาผมออกมา <laughs> กัดมัน โอ้ยมันเลเวลสูงกว่ามากเลย โอ้โห critical hit ทำผมคริสมากเลยเนี่ย มา ไปเลยเจ้านก ใช้อะไรดีจิกมันโอ้ยมันเร็วกว่าผมว่ะ ไม่ กรูกรูเรียบร้อย ไปเลยเม่นไฟ ลืมไปว่าไอหมาตัวนี้มันวิ่งเร็ว speed มันเยอะอยู่ โอ้ยมันคำรามผมออกอีกแล้ว โอ้ไม่ไม่ไม่อย่าเอาไอโทเกปี้มา หรือว่าถ้าหากเรียกแบบภาษาไทยโถกะปิ <laughs> เฮี้ยมากอะโถกะปิ โอเคเราเอาพืช <laughs> มาเป็นตัวตายตัวแทนก่อนนะ ไม่นะคือไอ้นี่มันคำรามอ่ะมันคำรามมันไล่แม่นไฟออกอ่ะแล้วมันเอาตัวกากาของผม มารับกรรมแทนหมดเลยอ่ะ ตายดิ โอ้โหโทเกปี้ได้เยอะเลย เอาละตอนนี้โปเกมอนเสร็จ เนี่ยทีอย่างเงี้ยเขามองเห็นเรามาแต่ไกลเลย แล้วดูตำรวจดิตำรวจแบบ เราเดินไปชิดเขาเขายังมองไม่เห็นเลย เพราะเขาไม่ได้เปิดไฟฉายมั้งเดี๋ยวนี้มี ตัวเดียวคือไซดักผมอยากได้อ่ะผมอยากได้ไซดักอ่ะ เดี๋ยวหรือ ผมใช้ไซดักมาแล้วนี่จากภาคแพทินัมอ่ะไม่แน่นะถ้าหากผมเนี่ยคือเอาจริงนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่เคยใช้เกียราโดสเลยทั้งที่มันอยู่ในแทบทุกเกมเลยมันอยู่ในเกมโปเกมอนแทบทุกเกมเลยโอ้โหมันลด defense เราเรื่อยๆแต่โชคดีมันไม่โจมตีเราไง bye bye เป็ดน้อยโอ้ critical มา critical hit อะไรใน วินาทีสุดท้ายเนี่ยแบบ โอเค ใกล้ถึงเมืองใหญ่ยังเมืองใหญ่เมืองใหม่ยังเนี่ยไหนดูสิ Golden Rod City นะโอเค มาผมเช็คอินก่อนเลยนะ เคผมขอฮิลหน่อยฮะคุณจอยฮิลแบบเร่งด่วน โอเคนะเยี่ยม ก่อนอื่นเลยคือเอาโปเกมอนมาเก็บก่อนดีกว่าเอาตัวไหนไปเก็บดีอะ ผมน่าจะได้ใช้ทุกตัวยกเว้นไอโทเกปี้อะโทเกปี้ไม่น่าได้ใช้อะเก็บไปเลย ไอ ควิลลาวากับสเปโร่อันเนี้ยตัวหลักเบลสปราวเป็นตัวใช้ HM ส่วนกราวเลต น้องหมาตัวนี้ทำอะไรได้อะ คือผมอยากได้ตัวธาตุน้ำอะไหนดูซิตัวนี้คนเอ้ยไม่คนนี้เขาทำอะไร โคโลเซียม ชั้นบนเอาไว้ใช้กับ Link Battle อันนี้ผมไม่ใช้อะเพราะว่าผมใช้ Cable Link ไม่ได้อยู่แล้วอะไหนดิคนนี้เขาบอกว่าอะไร โอ้ตายแล้วกระเป๋าคุณดูหนักมากเลยโอ้คุณมีสิ่งที่เรียกว่า Eon Mail หรือเปล่า ลูกสาวของฉันกำลังหาอยู่ คุณมีกับมันได้หรือเปล่า Eon Mail ผมมีหรือเปล่าก่อน เดี๋ยวไปหนึ่ง Eon Mail เหรอ ผมมีไหมดูดิ Eon Mail ไม่มีอ่ะ ไหนลองสำรวจมือไหนดิคนนี้คืออะไร โปเกมอนที่เลเวลสูงกว่าไม่ใช่ชนะเสมอจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการแพ้ธาตุนี่แหละ ฉันไม่คิดว่ามันไม่มีโปเกมอนตัวไหนเลยที่โหดที่สุด เพราะว่าอย่าลืมทุกตัวย่อมมีจุดอ่อน ไหนดูซิบ้านนี้คืออะไรเอ่ย Your Playground Golden Rod City Game Corner โอเคเหมือนมีที่ให้เล่นเกมด้วย และแน่นอนมีโรงยิมไหม โอ้เดี๋ยวบ้านเยอะแยะเลยนะเนี่ยเมืองนี้ และก็อันนี้เหมือนจะเป็นทางรถไฟโรงยิมไหนดูซิ Golden Rod City Pokemon Gym Leader ฮ่าทุกคนวิทนี่นะฮะ The Incredibly Pretty Girl แม่สาวสวยผู้น่ารักกับมิวแทงในตำนานนะฮะ ก็เดี๋ยวทุกคนนะผมพูดเลยว่ากว่าก่อนผมจะมาสู้โรงยิมนี้นะ ผมพูดเลยว่าผมอาจจะอัพเลเวลเยอะๆเลยเพราะว่า ผมเชื่อได้เลยว่า อะไรนะวิทนี่หรือชื่อญี่ปุ่นอากาเนะเนี่ยกับมิวแทงในตำนานไอ้วัวสีชมพูตัวอ้วนที่วิ่งเร็วกว่าเลควาซ่าเนี่ยนะฮะก็ นะผมพูดเลยว่าไอเนี่ยคือ battle ที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์โปเกมอนเลยสำหรับผมนะ ซึ่งผมจะยังไม่ลุยนะผมขอสำรวจเมืองก่อนและที่นี่คืออะไรเอ่ย Full Selection Golden Rod City Department Store โอ้โหเดี๋ยว เมืองนี้ไม่มี shop นะมันมีเป็นห้างเลย ไหนดูสิยินดีต้อนรับสู่ห้าง Golden Rod คือพูดง่ายๆมันเหมือนเมืองเซราดอนซิตี้ใช่ไหมจากภาค Fire Red Leaf Green อะ ที่มันเป็นห้างเลยไหนดูดิคนนี้ขายอะไรคนนี้ขายยา ขายยาทุกชนิดเลยมี Ice Heal ด้วย ไหนดิคนนี้ขายอะไรเอ่ย คนนี้ Pokeball Great Ball Escape Rope Repel Revive Pokédoll Flower Mail เขาต้องการ Eon Mail อ่ะไอ คนคนนั้นอ่ะในโปเกมอนเซ็นเตอร์ ไหนดิเดินสำรวจห้างนิดนึงก่อนนะ อันนี้พวก X item อันนี้ผมไม่เอาอยู่แล้ว เดินขึ้นไป คนนี้ขายอะไรเอ่ย ขาย โปรตีน iron โอ้โหอันละ 9,800 เลยเหรอเอาจริงนะวิตามินถ้าเป็นในชีวิตจริงอะผมเองก็ว่ามันไม่น่าจะราคาสูงขนาดนั้นนะ แต่นี่มันเกมอย่าไปคิดมากไหนดิอันนี้ขายแล้วอันนี้ขาย TM อันนี้แหละ Electric Punch Fiery Punch Ice Punch โอ้โหเดี๋ยวมี TM ขายเหรออันนี้ถ้าThunder Punch Fire Punch Ice Punch แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย TM 02 TM 02ใช้ Headbutt ปะวะใช่อันที่ผมรับมาป่ะแป๊บนึงนะผมเช็คก่อนนะ TM 02 Headbutt ใช่โอเค ห้างนี้มีของดีนะแต่ว่าผมจะยังไม่ซื้ออะไรนะเพราะว่าตังผมมีอยู่ 9,000 ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เยอะพอที่จะทำให้ผมช้อปปิ้งได้แหลกลานอะไรขนาดนั้นนะก็ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะB1F ลงมา ตื้อดือชั้นล่างสุด อ๋อไม่ใช่ชั้นล่างสุดนี่มันชั้นใต้ดิน เดี๋ยวผมมาผิดที่แล้ว บูม โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับเกม Pokemon Crystal ใน EP นี้นะผมเราได้ตะลุย Ilex Forest ได้ HM ท่าคัดแล้วก็ได้เดินทางมาที่เมืองใหม่นะเมือง Golden Rod City นะครับผมก็ EP หน้าผมบอกเลยว่าผมหนักใจแน่ๆจะหนักใจแน่ๆฮะกับ หัวหน้ายิมที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในประวัติศาสตร์โปเกมอนวิทนี่นะโอเค และดูดิผมกำลังจะจบคลิปปุ๊บเกมแหลกทันทีนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย